ในตอนที่แล้วนะครับเราได้ดูวิธีการขยายพันธุ์มันหวานญี่ปุ่นจากหัวของบังอรฟาร์มไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นมันหวานที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพื่อให้มียอดใหม่จากนั้นนำยอดไปปลูกนะครับ เพื่อให้ได้มันหวานที่มีคุณภาพดี ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปลูกมันหวานญี่ปุ่นแบบของบังอรฟาร์มนะครับ
สายพันธุ์
วิธีการเตรียมแปลงเขาเฮ็ดจังไดอะครับ
เตรียมแปลงอ่าปกติถ้าหากว่าแปลงเพาะเฮาจังสี่เฒ่าพ่อเพิ่นก็ ใส่จอบนี่แหละครับอ่าตามผู้เฒ่าเนาะ อ่าถ้าหากว่าเฮาเอาไปปลูกจังสี่ อ่าเฮาก็ต้อง ใส่รถเนาะครับถ้าหากว่าเฮาปลูกส่วนหลาย อาจจะใส่รถอ่าใส่รถไถส้มเฮานี่แหละ อ่าไถ ถ้าจะให้ได้ผลผลิตดีอีหลี อ่า อ่าในการปลูกมันตัวนี้ครับให้ไถจักสองเทือครับอ่าถ้าว่างว่างไถได้สองเทือจะดีแล้วก็เฮาก็ปั่น อ่าปั่นเฮาจึงยกล่อง อ่าเฮาจึงยกล่องแล้วก็ อ่าเฮาจึงค่อยปลูกปลูก ถ้าหากว่าจะให้ดีที่สุดให้ปลูกตอนนี้แหละครับแดดลมลมตกช่วงประมาณบ่ายสามโมงขึ้นไป อ่าจึงค่อยจึงค่อยปลูกเพราะว่าเพิ่นจะบ่ถึกแดดนะครับถ้าปลูกตอนเช้าแดดจะไหม้ การเจริญเติบโตขึ้นมามันจะ ชะงักครับผมมันจะเหี่ยวนะ อ่าแต่จะให้ดีก็บ่ายสามบ่ายสี่โมงเขาจึงค่อยปลูก
สำหรับยอดมันหวานที่บังอรฟาร์มใช้นะครับ จะใช้ยอดที่มีความยาว สามสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัดแต่งใบล่างออก ซึ่งจะเลือกยอดที่มีความสมบูรณ์นะครับ มาปลูก
ครับผม
ตัดยอด ตัวนี้ค่ะหาประมาณ กี่เซน
สามสิบเซน
สามสิบเซนยี่สิบสามสิบเซน
แต่ว่าถ้าผู้ปลูกอีหลีแนะนำอย่าให้เกินสามสิบเซนครับ
มันจะเป็นปัญหาอย่างครับถ้าเกิน สามสิบ เซน
เกินสามสิบเซนก็ถือว่าบ่เป็นปัญหาเพราะว่าเพราะว่าลักษณะของการเอ่อออกหัวเพื่อนจะออกหัวจากอ่า
จากตามขอค่ะ
ตามตามคอลงมาบ่บ่บ่ถ้าหากว่าลงมาไก่แห้งมันจะแก่ บานนี้การเจริญเติบโตของระบบหากนี้มันเกิดก่อนอยู่แล้วครับเนี่ยเนี่ยคือจังลักษณะนี้มันเกิดก่อนอยู่แล้วมันจะเป็นหากแก่ ออกมาบานมันก็หากตายมันครับพอหากตายแล้วเพิ่นก็จะมาอ่าขึ้นมาใหม่เป็นหากขึ้นใหม่จะบ่สมบูรณ์คือหาก ออกข้างเดียวแล้วก็ลงกับดินพื้นดินร่นนะครับ อ่าตัวนี้จะส่งผลกับหัวอยู่ถ้าว่าเฮาอยู่ประมาณนี้ฮอดสามสิบเซนหรือสามสิบห้าเซนจะพอดี
ค่ะ จะแต่ง ห้ามลิค่ะเพราะว่าการลิเฮ็ดเหตุจังสี่เฮ็ดให้ตามันเสีย ค่ะต้องใช้มีด กรรไกรแต่ง ค่ะเหลือแค่เนี้ย ค่ะ เหลือแค่นี้ สีสมมันสวยค่ะ สวยจังสีขอมันห่าง หัวสิออกแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นี้ค่ะ
ทั้งนี้นะครับ มันแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะใบและก็ความถี่ของข้อแตกต่างกันไป
ลักษณะของการปลูกเอาหัวครับ อ่าพอเขาไถ เขาไถ ไถยกร่องได้ดีแล้วเนาะครับเนาะอ่าแต่ว่านี่ใส่ จอบ ผมจะปลูกลักษณะนอนลักษณะนี้ครับ เขาจะกรีดดินแค่นิดเดียว แล้วเขาจะถม
อืม
ถมซ้ำนี่ครับ
ครับ
พอข้อขึ้นมาหน่อยนี่ซ้ำนี่ จะปลูกต่อต่อต่อกันไป ครับผม การลักษณะของ
แบบนี้มันจะดีจังไดอะครับ
ดีในลักษณะของการลงหัวครับผมการลงหัว หากเพิ่นจะออกตามตาเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าหากเราหากเราเสียบไว้อย่างสี่เนี่ยก็คือจังสี่มีสองตามันก็เพียงแค่สองตาที่จะสามารถลงหัวได้ที่จะสามารถเป็นหัว อ่า อ่าเพราะว่าเพิ่นนี่หัวเพิ่นจะออกตามตามตาตามหาก
ครับ
อ่าถ้าหากว่าเกิดว่าเรานอนลงนะครับเนาะ นอนลงลักษณะการนอน มันก็ย่อมตาลงดินหลายกว่าอยู่แล้ว หนึ่งสองสามสี่สี่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ หัวออก หลายกว่าสองตาอยู่แล้ว สองตาหรือสามตา อ่าแต่ว่าบ บ่แนะนำให้กดแน่นจังสี่ครับบ่ให้กดแน่นจังสี่ เพราะว่าถ้าหากว่ากดแน่นจังสี่ ดินเฮ้านี่ปกติ ถือน้ำซับน้ำมันจะแน่นลงไปเรื่อยๆเป็นบ่ครับ
ครับ
ลักษณะของธรรมชาติเนาะอ่าแรงดึงดูด มันจะแน่นลงไปเรื่อยอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเขากดแน่น ดินมันแน่นหากจะลงยากครับ หัวจะ บ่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 ค่อยดี
อืม
ถ้าหากว่าเป็นไปได้ อ่าไถยกร่องแล้วเฮาเพียงแค่ปาดน้อยเดียว เฮาถมอย่างสี่พ่อครับ ถ้าเฮาใส่น้ำหยด ก็จะดี เพราะว่าที่ผมปลูกอ่าอยู่พุ่น ผมจะใส่น้ำหยดครับผม
หลังจากปลูกมันไปแล้วนะครับในช่วงแรกจะต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะครับเพื่อให้ยอดมันออกรากเร็วๆแล้วก็ตั้งตัวได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ หลังปลูกได้สองอาทิตย์นะครับมันก็จะเริ่มทอดยอดเลื้อยคลุมพื้นที่ไปนะครับ
เนี่ยตัวนี้เป็นแปลงเอาหัว น่าจะยังบ่ลงหัว ค่ะตัวนี้อายุหนึ่งเดือนแม่นบ่พ่อ อายุหนึ่งเดือนค่ะ แต่ยังบ่ลงหัว นี่ถึง นี่ค่ะหนึ่งเดือนเขาจะประมาณเนี่ยกำลังเป็น กำลังเป็นหาก ต้องดู กำลังลงหัว นี่ จะประมาณนี้ หนึ่งเดือน อายุหนึ่งเดือนค่ะ
ในช่วงที่มันหวานกำลังเจริญเติบโตนะครับบังอรฟาร์มก็จะมีการดูแลรักษานะครับโดยการใส่ปุ๋ยคอกนะครับซึ่งที่นี่จะใช้ปุ๋ยขี้ไก่เป็นหลัก
ผมใส่
นอกจากนั้นก็จะมีการถอนหญ้าในแปลงนะครับซึ่งที่นี่จะใช้แรงงานคนเป็นหลัก
ส่วนมากก็มีแต่ใส่มือถอนเอาครับ จะจะบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ อ่าทีนี้จะบ่ฉีดยาบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า เพราะว่าเขาก็ จะถอนไปให้งัวเลยนะครับ เพราะว่าหญ้ามันจะ บ่ถือว่าเป็น
ยอดเฮามาแกงจืดบ่
เคยเคยพัดอยู่ครับอ่า เคย
ทั้งนี้นะครับในการปลูกมันหวานเมื่อมันหวานเริ่มเข้าหัวแล้วนะครับ ปัญหาหนึ่งที่มักจะเจอก็คือด้วงงวงมันเทศ ซึ่งที่บังออนฟาร์มนะครับก็จะใช้วิธีการควบคุมแบบธรรมชาตินะครับ
มันแกล้งตายได้นี่ มันบ่ตาย
ประมาณ เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยสิบ วันหลังจากปลูกนะครับ มันหวานก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้นะครับ ซึ่งที่บังออนฟาร์มเนี่ยมีมันหวานญี่ปุ่นอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ เช่นพันธุ์ส้มโอกินาวา ซิลสวีท เบนิฮารุกะ และอีกพันธุ์หนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมมากก็คืออันโนอิโมะ โดยมันหวานที่ผลิตได้นะครับ จะจำหน่ายให้กับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็จำหน่ายทางออนไลน์ด้วย ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ
จะเอาไปไปเฮ็ดแบบเป็นพวกแปรรูปเป็นขนมมากกว่าค่ะ เป็นพวกไอ้ผงผงมันม่วง แล้วก็ไปเฮ็ดพวกชานมอะค่ะ เป็นพวกตัวนี้แหละ
มันถึงจะได้ราคาเนาะ
ถูกค่ะ แต่ว่าคันถ้าเป็นสีสีส้มนะเขาก็อ่าก็เฮ็ดขนม พวกไดฟุกุ พวกไอ้อหย่างนะ <laughs> จำชื่อมันบ่ได้
ฝ่ายการขายของผู้นี้ครับผม <laughs> ผมเป็นผู้ผลิต
<laughs> จำชื่อบ่ได้ค่ะ ส่วนมากลูกค้ามันจะซื้อไป ไปเฮ็ดขนมมากกว่า แต่ว่าคันถ้าเป็นสีเหลืองเพิ่นจะไปอบขายค่ะ ขายต่อขีดกับขีดละยี่สิบห้าบาท อบขายแล้ว
เฮาขายยอดนำเนาะครับเนาะ
อ่ายอดพันธุ์มีขายค่ะ ยอดพันธุ์มีขายแล้วแต่พันธุ์อยู่ที่เริ่มต้นที่หนึ่งบาทค่ะ จะเป็นสีส้มสีม่วงอยู่ที่หนึ่งบาทคันถ้าเป็นเบนิฮารุกะอยู่ที่สามถึงห้าบาทค่ะ คันถ้าเป็นยอดจังสี่
ถ้า
เป็นอานอยอิโมะซื้อพันธุ์ทานิกะชิมะ โกรุโตะนี่ ตัวนี้อยู่ที่สามสิบบาทค่ะ
มันเป็นหยังคือแพงครับนี่ตัวนี้
<laughs> พันธุ์ตัวนี้จะหายากค่ะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นจะมีปีละครั้ง ปีละครั้งตัวนี้ผลผลิตต่อ ผลผลิตในเมืองไทยนี่ ยังบ่แน่ชัดค่ะ ยังบ่แน่ชัดว่าสิได้ เท่าใด อันนี้ทดลองใหม่ <laughs> แล้วก็จะเป็นพวกอนอยยิโมอนอยยิโมอันนี้ ตัวแพงสุดอยู่ที่ยอดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นต้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ครับผม
โอ้
ต้นมันจะเป็นอย่างสีครับ
ปาดเนี่ยนะครับทุกยอดนี่คือหนึ่งร้อยบาท
นี่นะครับ นี่ครับ
ค่ะหนึ่งร้อยบาทยอดละหนึ่งร้อยบาท จะมีตัวนี้ตัวนี้ยอดละห้าสิบบาทจำกันกัน อ่ะลักษณะต้องถามเพิ่น
โอ้ อ่า
ลักษณะใบ
ลักษณะใบต่างกันครับ
ต่างกัน
ตัวใดลอย
ตัวนี้หนึ่งร้อย
อ่าเนี่ย เนี่ยข้อแตกต่างครับจะเหมือนกันหมดทุกอย่างถ้าหากไม่สังเกตจะไม่ เบิ่งบ่ครับ อ่าจุดสังเกตเฮาอยู่ตรงไหนครับบาดนี้อ่า จุดสังเกต
นี่ไง
ใต้ใบครับผม ใต้ใบใบนิดเดียวครับ อ่าตัวนี้จะเป็นออกสีม่วงนิดๆตัวนี้จะเป็นอ่าสีเขียวอ่อนไปน้ำกันเบเลย อ่าจะต่างกันแต่ว่าเป็นพันธุ์พันธุ์น้อยอีโมคือกัน อ่าครับผม
อันนอยอิโมโคกานิ
อ๋อ
โคกานิจะสีขาว
นอกจากการจำหน่ายหัวมันแล้วนะครับ ที่บังอรฟาร์มนะครับยังมีรายได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการจำหน่ายยอดมันนะครับ ซึ่งบางสายพันธุ์ต้องบอกว่าราคาดีกว่าหัวมันอีกนะครับ
การตัดยอดเพิ่นนี่
ก็คือถ้าคนสนใจก็ติดต่อมาได้ในเฟซแม่นบ่ครับ
แมนค่ะในเอ็นในเพจบังอรฟาร์มเลยค่ะ ตอนนี้สามารถมาชมได้แต่ว่าแปลงที่งามๆนี่ <laughs> อยู่อยู่อีกสวนหนึ่งมีมีหลายแปลงค่ะ
ครับ
หลายไร่เลย
เฮาเฮ็ดได้ทั้งปีอยู่แม่นบ่
ทำได้ทั้งปีค่ะได้ตลอดทั้งปีเลยพวกไอ อ่ามันนะคะ ไอ สามารถยังก็นะตากดินบ่ตากดินก่อนสักอาทิตย์ค่ะแล้วก็ปลูกต่อได้
ตลาดล่ะครับ เป็นจั่งใดตลาดไปได้ดีบ่ครับ
ตลาดไปได้ดีว่าพ่อขาย <laughs> ตลาดไปได้ดีมากเลย ถ้าเป็นการตลาดส่งออกอีหลีจะเป็นเน้นเป็นสีม่วงค่ะสีม่วงนำไปแปรรูปได้หลายอย่าง จะเป็นพวกผงมันม่วงพวกขนมพวกไอเอาไปเฮ็ดน้ำน้ำน้ำเอียงก่อนไอที่ตามอเมซอนน่ะก็มีค่ะน้ำปั่นมันม่วงค่ะ
สำหรับใครที่อยากชิมมันหวานญี่ปุ่นของแท้ของบังอรฟาร์มหรือว่าอยากได้ยอดมันนะครับ เอาไปทดลองปลูกก็เข้าไปดูได้ใน Facebook ของบังอรฟาร์มนะครับ หรือว่าจะโทรไปสอบถามกันได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างครับ